สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ วันนี้มาชมไทรเกาหลีค่ะ แล้วต้นชมพู่นะคะ มีต้นมะเขือด้วยค่ะ ติดลูกแล้วนะเนี่ย ต้นชมพู่นะคะ ดูต้นมะนาวนะคะ เนี่ยปลูกก่อนค่ะ เนี่ยปลูกทีหลังค่ะ เอามาแซม ค่ะ พามาชมต้นชมพู่ไทรเกาหลี แล้วก็แปลงผักปลอดสารพิษนะคะ ข้าวปลอดสารพิษค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ของ Viewsida ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ